สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายแก้วอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ที่ยายแก้วหายไปทั้งวันก็คือยายแก้วนั่งรถมาจากเกาะช้างตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ มาถึงกรุงเทพก็ประมาณหกโมงเย็น โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ นั่งรถตู้ขนาดรถตู้นะคะ ก็กว่าจะ นั่งเรือข้ามฟากก็มาถึงฝั่ง ก็ประมาณเอ่อเที่ยงนะคะ ออกแล้วก็ นับเริ่มจุดเริ่มต้นจากเที่ยงนะคะ เที่ยงก็ รถรถตู้นี้เขาก็จะไปส่งคนที่เอ่อลาดกระบังเนาะ ค่อยเข้ากรุงเทพมาลงที่อนุสาวรีย์ชัย เอ่อเขาจะเอาคนมาลงไว้ตรงที่อนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ยายแก้วก็ นั่งแท็กซี่มิเตอร์มาที่ซอยสาทรเนาะ ตอนนี้ก็คือเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ห้องพักของยายแก้วนะคะ ยายแก้วมาเรียนประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มาเรียนมาเรียน มาเรียน บี หนึ่ง นะคะ คือยายแก้วเรียนที่เยอรมันได้แค่ R R R ทวายนะ หรือว่า อาร์ สอง นั่นเองเนาะ อ่าป้าป๋าก็บังคับให้ยายแก้วเข้ามาเรียนในกรุงเทพจนได้ ยายแก้วไม่อยากมานะคะ ยายแก้วก็เช่าห้องพักประมาณเดือนละหมื่นหนึ่งนี่นะคะนี่ ห้องพักเดือนละหมื่นเป็นห้องกระจก ยายแก้วก็ชนกระจกไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ยายแก้วต้องเปิดกระจกนอนเนาะ ค่าเรียนของยายแก้วก็หมื่นหนึ่งไม่ใช่ค่าเรียนค่าติวสอบหมื่นหนึ่งแล้วก็ค่า ค่าลงทะเบียนสอบของเกเกเทอร์เนาะก็แปดพันเนาะเป็ดเสร็จก็ประมาณ หมื่นสอง สองหมื่นสองหมื่นแปด ค่าอยู่ค่ากินอีกอีกนะคะ ต้องซื้อทุกอย่างเนาะ ยายแก้วก็ต้องมานะคะ เพราะว่าป้าป๋าบังคับให้ยายแก้วมาเรียน ยายแก้วก็ไม่อยาก จะมานะ แต่ป้าป๋าต้องบอกว่าเธอต้องทำให้ได้นะรอบนี้ ก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องทำก็ต้องมาติวสอบแล้วก็เข้าสอบนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายแก้วด้วยนะคะ ไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะ ก็ต้องสู้อีกสักตั้งหนึ่งนะคะ เพื่ออนาคตของเราเนาะ ตอนนี้ยายแก้วก็หิวข้าวเนาะ ก็เดินไปปากซอยซื้อ ส้มตำขนมจีนนะคะ มากิน มากิน พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเรียนกี่โมงเนาะ ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพเรียบร้อย กินข้าวเสร็จก็จะ ก็จะนอนพักผ่อนเนาะ พรุ่งนี้ไม่รู้เรียนกี่โมง นี่มันเป็นห้องแอร์ห้องพัดลมนะคะ ยายแก้วยังไม่จัดจัดยังไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อน ค่อยจัดห้องโอเคนะคะ